สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับในช่วงของคลินิกเกษตรอย่าลืมนะครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะแชร์ไปยังญาติสนิทมิตรสหายมากๆเพื่อว่าเราจะได้ช่วยกันเผยแพร่วิชาการท่านแชร์ไปท่านก็ได้บุญเพราะว่าการที่คนได้รับวิชาการนั้นเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเขาอย่างยั่งยืนครับท่านผู้ชมครับวันนี้คำถามจากแฟนรายการบอกว่า ปลูกแคคตัส แล้วก็เน่า ปลูกอีกก็เน่าอีก ถามว่าทำไมมันถึงเน่า ท่านผู้ชมครับ แคคตัสการที่มันเน่าเนี่ย มันมีโรค ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียครับ และพอขึ้นชื่อว่าเป็นแบคทีเรียเนี่ยมันก็เรียกว่าสามารถที่จะติดตกค้างอยู่ในดินประกอบกับว่าถ้ามีบาดแผลจากเหตุอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นแผลช่องเปิดทางธรรมชาติ นะแบคทีเรียก็จะชอบมากร้อนๆชื้นๆอย่างนี้นะจะชอบมากเลยทีเดียวเชียวครับทีนี้ถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจพอต้นนี้มันตายเราก็เอาต้นออกแล้วเราก็ยังเสียดายดินในถ้วยหรือบางทีเราก็เอาต้นใหม่มาปลูกซ้ำลงไปในถ้วยเดิมอย่างนี้ก็เป็นอีก เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ วิธีปลูกแคคตัส ลำดับแรกเลยที่จะให้แคคตัสของเราสุขภาพดีนะฮะ ลำดับแรกก็คือว่าควรทำหลังคาให้ครับ หลังคาพลาสติกนี่แหละถ้าถูกสตังค์ที่สุดหรือท่านจะแพงกว่านั้นก็เป็นสังกะสีแผ่นใสอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเราไม่ต้องการให้ฝนฟ้าตกน้ำเฉอะแฉะมากมายก่ายกองเราไม่ต้องเราจะต้องให้น้ำด้วยตัวของเราเองอย่างเหมาะสมนั่นเป็นข้อที่หนึ่งข้อต่อมานะครับท่านก็ ควรที่จะพิถีพิถันกับดินปลูกครับ ดินปลูกนี่ถ้าเป็นดินที่มีเชื้อแล้วก็ เทใส่ถุงแยกต่างหากไปเผาทำลายหรือจะไปปฏิบัติการฟื้นฟูอะไรก็แล้วแต่ นะข้อต่อมาครับ ระมัดระวังอย่าให้ศัตรูพืชใดๆก็แล้วแต่ เกิดบาดแผล ต่อไปเครื่องไม้เครื่องมือครับ มีด นะหรืออุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่จะมาเกี่ยวข้อง จะต้องปลอดเชื้อครับ ถ้าจุ่มแอลกอฮอล์เช็ดหรือจะเผาไฟได้จะดีมากทุกครั้งที่จะมีการตัดแยกอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังเรื่องบาดแผลเป็นพิเศษเลยและต่อไปก็คือการให้น้ำ นะแต่พอเหมาะพอดีพอเพียง นะครับซึ่งอันนี้ก็คงไม่ต้องสอนสังฆราชท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร นะครับ การที่จะไปปฏิบัติการกับแคคตัสต้องทนุถนอมหน่อย นะฮะการให้น้ำถ้ารุนแรงน้ำกระเด็นถ้าเผื่อดินมีเชื้อมันขึ้นมาบนต้นมันก็จะสร้างปัญหาได้เพราะฉะนั้นหาพู่กันไว้สักอันนึงนะครับถ้าอะไรมาเปื้อนเราก็เขี่ยๆปัดๆซะ นะครับถ้าทำได้อย่างนี้แคคตัสของท่านต้องงดงามถ้วยเล็กๆราคาไม่เคยตกครับและถ้าหากว่า เป็นพันธุ์ที่เขาเล่นกัน ถ้วยหนึ่งไม่น่าเชื่อเล่นกันเป็นล้านทีเดียวนะฮะไม่รู้เขาตั้งราคาเพื่อจะไม่ขายหรือเปล่า และนี่คือคำถามของท่านและเป็นคำตอบของท่านในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด